บ้านนี้เอาไปมามันมีปัญหาครับมันเกินไป เพราะมนุษย์ยุคนี้ออกมา ปรากฏว่าเสื่องกันมาเนิ่งมาเนิดครับ ฮอร์โมนมันไหล
เออ
จากลูกไผเมียไผ เสื่องกันมาเนิ่งมาเนิด
เอาเป็นหยังคือบ่เอามนุษย์ไปปรับปรุงใหม่ซั่น
เว้ยก็จังว่าพระเจ้าเพิ่น จะแก้ไขปรับปรุงใหม่ แต่ว่ามันรีเซ็ตบ่ทันได้ เนื่องจากว่ามนุษย์เนี่ยมันเกิดมาหลายโพด จากเผ่าใดพันธุ์ใด เต็มบ้านเต็มเมืองเต็มโลกเฮา
<laughs> เฮ้ย ไปฟังไปฟังมาก็ส่งคืออยู่ได้ล่ะจะเว้าก็ได้ เอาบ่นี่
โอ้ผมบ่กินเหล้าบ่กินยาครับ
เอากินเป็นหมู่คะแน่ ไปรู้สึกเซ็งๆเว้ย ใช่แล้วแนวเปิด โอ้บ่กินเหล้าบ่กินยา
ครับ
เป็นหยังป่วยบ่
อันผมอ่านในตำราครับ ขันอยากรวยขันอยากก้าวหน้า เพิ่นว่าจะไปยุ่งกับการพนัน ห้ามไปยุ่งกับแม่ยาแม่ยิ่ง แล้วก็ห้ามกินเหล้าเมายา แต่มันน่านรวยครับ
มันสิบ่รวย
แม่นครับเพราะว่าเส้นไส้ที่เฮาสิย่างไปนี่ถ้าผู้ใดไปแวะ กินเหล้าเมายาไปแวะเล่นการพนันเล่นแม่ยาแม่ยิ่งจังเสียมันสิบ่ฮอดเส้นไส้ใหญ่
โอ้
แต่เพราะฉะนั้นผมก็เลยบ่ไปแตะครับ นั่นพวกเรายาปลาปิ้ง
โอ้ยข้อยเลยเฮ็ดบ่ได้เนาะ
เห็นบ่เมื่อคืนนี่ มีแม่ยาแม่ยิ่งมีผู้สาวมา 4-5 คนผมก็บ่สนใจนะครับ เฮ้ยมันพากันมาแต่ไสบุเหลว เหมารถมา รถเพิ่นมาเสียอยู่เดินนี่ เพิ่นก็พากันลงมานั่งคุยกันอยู่นี่แต่คนจนอยู่ ผมก็นอนอยู่นี่เนาะ
โอ้แม่นอีหลีบ่
เพิ่นมาเพิ่นไปนำผู้บ่าวฝรั่ง มานี่ จังไหนแล้วมันเข้ากันบ่ได้ว่าซั่น เนี่ยมันคนละไส้เนาะ ฝรั่งกับผู้ใหญ่เพิ่นกับผู้น้อยเนาะ เพิ่นละเว้า เว้ยผมก็นอนฟังอยู่เนาะ เว้าแล้วบ่จะอายเฮาเว้ย ผมก็เลยว่า อันคนเด้อครับนอนอยู่นี่ก็ได้ครับสนุก
เออ
มันแตกวื่นโลด
<laughs> โอ้ยถ้าเป็นข่อยนี่มาจังซี่เลยเฮียข่อยเด้
มันบ่อืดบ่อยากไม่ยาไม่ยิ่งท่านเอายามใดก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นผมบ่ไปยุ่งเกี่ยว
มันบ่กินแท้แม่นบ่นี่
เรายามนี่ผมก็บ่กินครับ
มันคือดีแท้บ่
มันน่ารวยครับ
โอ้มันสิบ่รวย
ครับแม่นครับ
โอ้ก็แสดงว่าเจ้ารวยแล้วตัวซั่น
ก็บ่ทันรวยแล้วครับ
เนี่ย คือว่าบ่แต่ต้องเรายาสิรวยซั่น
อันซ่อมอยู่ครับ
<laughs> โอ้รวยก็สิได้ซ้อมบ่เดี๋ยวนี้
อ๋อมันก็ต้องได้ซ้อมตัวเห็นว่านักกีฬาเขาตัวจะได้แชมป์ตัวจะได้โล่ เขาเจ้าก็ซ้อมกันมาเท่าใดเท่าใด
ยังฟ้าวรวยเด้อจะซ้อมโดนไหลเด้
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องซ้อมแหล้วครับ
<laughs> เอาก็จะหาแนวเปิดก่อน
ผมจะได้เดินทางนะครับเด้อบัดนี้
เอาจะไปแล้วบ่
อันสิไปสังเกตการมองไม่ก่อนครับ
จะเดินทางจังไดเหรอ
ก็ขี่โดรนไปแล้วครับ เดี๋ยวไม่เมืองครับโดรนผมครับ จอดอยู่ทั้งหลังนี่แหละ นี่แหละครับโดรนผมครับ
เอาจะสิขี่จังไดมันเข่งกัน
นี่แหละครับผมขี่ไปขี่มาอยู่เสมอครับ ไปน้ำผมมาล่ะ
โอ้ยโลกมันผิดเพี้ยนเนาะเฮ็ดให้คนเป็นบ้าเป็นบอไป ว่ามันบ่มันคนดีบ่แม่นแต่ซั่น
โอ้ยบินได้ไกลครับโอ้ยเดี๋ยวว่าเสียดายมันนั่นลำน้อยอยู่ครับมันขี่ได้ผู้เดียว ไปนะครับบัดนี้ โชคดีครับ
เฮ้ย ของแท้เว้ย